แน่เลยอะ แอกหนูหลุดแน่เลยตายแล้วซวยแล้ว
ไม่หลุดไม่หลุด
ซวยแล้ว
ไม่มีรุนครับ
ไม่ มาหนูแบบโอเคหนูกลับมาเดินได้แล้ว
เฮ้ย
ไม่มีรูเหรอฮะ
โอ้ยคุณ
แม่ตุย
โอ้ยโทษโทษโทษ เดี๋ยวผมหนีอะ
เอาว่าพี่ปาเข้าเกมแล้วตาหน้าคิวยูเฟนกันไหมฮะ
อืมก็ได้อะ
เออพี่พับไปสองแผ่นแล้วนะไม้อ่ะจุบไม่ได้แล้วนะ
หืม What?
<laughs>
เฟอร์บี้หรือใครไม่รู้พับไปสองแผ่น
อีกคนนะคุณปอ เฟอร์บี้อยู่กับหนู No No อ๋อมันโดนได้อย่างไรนะ มันโดนได้ไงอ่ะพี่ปั้มพี่อ้ำมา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 
หาผมอยู่ครับ
มาพี่อ้ำพี่อ้ำมา
เฮ้ยเฮ้ย
ตุ่มหนองตุ่มหนองพี่ปอพี่อ้ำ
หาผมอยู่อ่ะเขาไม่ชอบผมเพราะว่าผมขี่หัว
พี่อ้ำพี่อ้ำหิวแต้มอ่ะ
ไม่ใช่หิวแต้มก็ quest พี่ไม่ให้เสร็จอะ quest ที่ตั้งแต่เล่นกับเปานะพี่ยังไม่ทำเลย
เอ๊ะเมื่อกี้เขามีหัวหมูป่ะ ไม่มีเนาะ
มีครับมีครับมีครับมี
หัวหมู
ใช่ใช่ วิ่งก่อนก็ดีนะมาแล้วอ่ะ
อ๋อ
เขาไม่ชอบผมเพราะผมขี่หัวเขา
ข้างหน้าหนูเลย
ใช่
พี่อ้ำ
ไม่เดี๋ยวลากให้เดี๋ยวลากให้
พี่อ้ำ พี่อ้ำตาดมใช่ไหม
มันจะใส่
เฮ้ยเขาอยากไป basement เหรอ
บล็อกไม่ได้อ่ะเจ็บอยู่อ่ะ
เฮ้ย I'm almost done
ไหนอ่ะอ๋อข้างล่าง
What โอ้โห เกินไป
ทำ 100%แล้วแต่ว่าเกมไม่อยากให้ผมหนี
มาฮิวกันก่อนไหมครับใคร อยู่แถวนี้มั่ง
เมื่อกี้เมื่อกี้คอเด็ดที่เกิดกับพี่ใช่ไม่ใช่เคอร์บี้หรอวะ ใช่ไม่ใช่หรอเดี๋ยวก่อนดู stream ตัวเองแป๊บนึง
น่าจะเป็นคุณปอ หนูอยู่ตรงเครื่องเสร็จหรือใครช่วยได้บ้าง เขาวนอยู่ข้างล่างเหรอคะ
ต้องลงแล้วอ่ะ ไม่ได้วะต้องลงก่อน เดี๋ยวสอง
ไอช่วย ไอช่วย I have borrowed time หนูน่าจะเทรดอะหนูว่า
ได้เหรอ ขึ้นมาขึ้นมาเวน
เคอร์บี้เคอร์บี้ไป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 
ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ
อืม นั่นไง ping หนูแบบ ping ขึ้น
ไม่ปิงนะเห็นวีวีปิง 70แชมป์จัดๆเลยแล้วบอลแล้วทำตัวเนี้ยมีนะแต่ไม่ได้ใส่มา
หนูอะ
ตาหน้าใส่มาได้แทนลูกเอง
เฮ้ย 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 เฮ้ยหนูกล้ามขึ้นแล้วหนูกล้ามขึ้นแล้ว เคอร์บี้ do you have borrowed time
ไม่มีครับ
โอเค
ไม่ต้องลงมาเยอะ
เอาเลยก็ได้พี่
แป๊บ
เอาเลยพี่เอาเลย
เอา
เอาเลย ย่า
ไม่ทันว่ะ
ทันพี่ เขารอเขาง้างขวานรอ
เฮ้ยตีอย่างนี้ไปแล้วเอาอุ้ยโดนเหรอไปก่อนนะ
เอาว่ะ หัวหมูสีม่วง เขารอใครอ่ะ
ตามบีวีตามบีวี
ไม่ตามหนู
ใช่เหรอ
ไม่ตามไม่ตามไม่ตามหนู
เออใช่ไม่ตามหนูจริง
เมื่อกี้เครื่องเสร็จมันอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ หนูเจ็บปวดรวดร้าว I'm hurt <gasps> ไฟฉายเขียวไม่ หนูไม่มีฮิวตัวเองนะ หนูเจ็บอะ หนูแกะโทเทมไป3 อัน
<laughs> พี่รู้ละ <laughs> สองทีรู้เรื่องโคตรปิง
อะไรเหรอ
โคตรปิง
ใช่ปะ killer ping ป่ะพี่ใช่ไหม
ปิงสองทีที่รู้เรื่องเมื่อกี้พี่ก็ร้องแจ้งแรกแล้วโดนเหรอวะ
ใช่ปะ เออ
ไปมีด
หนูก็งงเหมือนกันหนูก็ว่ามันไม่น่าจะโดน
เดี๋ยวพี่ยังข้องใจอยู่เดี๋ยวไปก่อน stream ตัวเองดูนะไอ้คอดีที่เกิดกับพี่ใครวะ <laughs> ยังข้องใจไม่หาย กลับ
บอใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยววิ่งต่อไม่ใช่
เขาเปิดตู้แล้ว
ชุดมันไม่ใช่
เขากลับไป
หนู hurt มากอะพี่อ้ำพี่อ้ำจำได้ไหมว่าหนูอยู่ไหนมาฮิวกัน
ไม่ได้ไม่ได้ครับอยู่พี่อยู่กับคนแอบอยู่กับคนจูกอะกำลังแอบพี่แอบอยู่
อ๋อ
พี่แอบอยู่เสียงพี่ไม่ใช่บอกเขานะพี่แอบ
หาผมอะ
ใครวะใครเครื่องติดอะฮิวซิ
ไหนไหนพี่มา อ้าวหนูเหมือนได้ยินเสียงพี่แต่ไม่ได้ยิน
ใช่
ไม่ต้อง
อ้าวเออเดี๋ยว <laughs> หนูก็ว่าหนูได้ยินเสียงพี่
นิ่งๆ
พี่เอาไปฉายไหม
ใช้ไม่เป็นครับถ้าเป็นไม่ได้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไปฉายอยู่ได้หมดเลยกุญแจก็ได้ของพยาบาลก็ได้
โอ้ยเอาว่าโนวัน
เฮ้ยอะดรีนาลีนสบาย
พี่ ไม่มี
<laughs> ไม่
ไม่มี
ดีเฉยที่จริงให้พี่ฮิวจะบอกพี่ฮิวก่อนก็ได้
ไม่มี
ผีอยู่ประตูนู้นประตูขวาประตูไกลเราอะ
โอเคครับ
เดินไปประตูนะ
ต้องมาหลังบ้านเล็ก
เฮ้ยทำไม โอเคไม่เดิน
พี่ไปเปิดไหม
อยู่ไหนวะผีหายไปจาก สายตาพี่หลุมอยู่ตรงที่เราพิวกันเมื่อกี้นะ โอเคคนนี้นะ
ใช่เหรอพี่มีเหรอ
เฮ้ย
ใช่หลุมอยู่นี่
ไหน
เนี่ยบีบี้หันมา
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูไอ้นี่มากโอเคหนูรู้แหละ
ปิงเหรอตรงรอตรงนั่นอ่ะ
จริงเห็นแล้วให้หนูเห็นแล้ว
โอเคเขาเห็นไหมเขาไปยอมแพ้นะ
โอเค เห็นมาเลยวะมาจริงไปก่อน
ดีกว่า
เฮ้ยเขาเปิดให้เฮ้ยเขาจะเปิดให้เมื่อกี้เขาจะเปิดให้เขาเปิดให้ เขาเปิดให้เฮ้ยพี่ปาหรือเปล่า
ไม่ใช่เพิ่งจะขึ้น stream
เขาอาจจะแบบว่าเพิ่งขึ้นแต่ว่าเขาเล่นกับเราตั้งนานแล้วก็ได้
เอาวัน เขาไม่ได้เปิดให้เขาไม่ได้เปิดให้ อะไรอะใจเย็น ข้ามหน้าต่างไปแล้ว
พี่ว่าโนวันไหม
เราเปิดซะเลย ไป ประตูอยู่บ้านเปิดได้นะ อุ้ย
มี
โนวัน
ชิปหายละ
หนูไปวิ่งหาแล้วกัน
ทำไมคิดว่าต้องเอานี่มาเฮ้ย
หนูแก่ไปสามอันแล้วนะเหลือสองอ่ะ
เสานี้เลยเว้ยเฮ้ย โทเทมตรงบ้านเล็กไม่ไฟนะ
บ้านเล็กไม่ไฟงั้นมันอยู่ตรงไหนวะใต้ดินอ่ะใต้บ้านใหญ่หนูไม่ได้ดู
ใช่ใช่มองแล้ว ดูให้
เขาแขนอ่ะ
พี่ดูใต้บ้านใหญ่เนาะ
กำลังไป
โอเคโอเคงั้นหนูดูรอบๆเอา
พี่อาจจะดูไม่ละเอียดนะบ้านใหญ่เนี่ยมันนั้นก็ทีนึงละบอกละเอียดแล้ว
ข้างบนน่ะพี่ข้างบนชั้นสามอ่ะพี่ขึ้นเป็นปะ
ชั้นสามต้องไว้ก่อนอ่ะดูอยู่ข้างล่างอยู่แป๊บนึง
โอเคเดี๋ยวหนูขึ้นไปดูให้ก็ได้ คุณปอรอหน่อยนะ
ผม
ไม่มีบอลโลตัวนี้ไม่ เดินชัวร์ละไม่มี ครบรอบ
ไม่มีค่ะชั้นสามก็ไม่มี หรือว่าโทเทพมันอยู่ตรงนั้น
ไม่รู้
<chuckles> ตรงนี้เนี่ย หาไม่เจอแฮะ
มันต้องเทรดเลยดีกว่า
หาไม่เจอเลยนะ
ไม่ติด
โอ้โหยืนเฝ้าอย่างนี้ อ๋อเจอแล้ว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 อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
แกะ แกะ แกะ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 ทัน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  เดี๋ยวเทรด
เดี๋ยวเอ้ยทำไมมันค้างวะเดี๋ยว20
ได้อยู่ได้อยู่
30
ได้อยู่ได้อยู่
40 50ต้องเข้าสอง
เออแกะเลยแกะเลยแกะเลย
เข้าสอง เข้าสอง
แกะเลยแกะเลย
เสร็จแล้ว เข้าสอง เข้าสอง ออกเลยพี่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 ระวังพี่พี่เออ
ไปไปไป
ไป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 
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เออ
พี่คานออกพี่คานออก เดี๋ยวให้เคอร์บี้รอช่วยพี่คานออก
ไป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  อ๋อ พวกหนูเหรอ
เคอร์บี้รอช่วยเคอร์บี้รอช่วยเดี๋ยวนี้ขอคานออกเลย
ครับ
ช่วยเลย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 
คาบี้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 
ช่วยเลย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  วีบี้แทงหลังใช่ป่ะวีบี้รอช่วยพี่วีบี้รอช่วยพี่
เอาว่ะแทงหลัง
วีบี้แบบไม่อยากยกให้มันดึงหลังเลยอ่ะเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจแต่เขาจะไม่ดึงอะดิ
แต่
เนี่ยเห็นไหมเขาไม่ดึง
ถูกไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรคานออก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 ไม่ต้องครบนะคานเลยคานยาวเลย รอบสามหน้ารอบสามอยู่อ่ะ
ออกออกเลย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 
ใช่ใช่ออกเลยออกเลยแต่ถ้าเขายกวีวีต้องมายกพี่นะแต่ถ้ามายกคานออกไปเลยนั่นแหละตามนั้น
น่าจะยกอะ
เอาหลังเอาหลังพี่บังนะ
เขาแคมเปอร์
สวย ไปไปไป
พี่ปาพี่พี่พี่อ้าว
บังแล้ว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 ไปไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ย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 วเราไปหนูแหลกหนูแหลกหนูแหลกมากอะไรวะ
เดี๋ยววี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 ทำไมวับกันวะ วับวับเกินวับเกิน
ใช่พี่หนูแหลกมากอะไรก็ไม่รู้ หนูก็จะตายแล้วให้ตายเถอะ
คือตัวนี้น่ารำคาญโอเค
เขาแบบอยากได้สักคนนะเคอร์บี้
ไม่อยากให้เขามีสักคน
<laughs>
แขมคนแขมอย่างนี้ You just stand in front of the doctor.